สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFarmYa Channel นะฮะ เจอกันอีกเช่นเดิมนะฮะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่เมื่อวานวันนี้วันเสาร์นะฮะ พอดีเมื่อวานติดธุระด่วนเลยไม่ได้อัดก็ถือว่าชดเชยเมื่อวานแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้มาพูดเรื่องของ การตรวจโควิดมันตรวจยังไงเนาะ ก็ผมก็สงสัยเหมือนกัน แล้วก็เลยเจอบทความนี้ก็น่าสนใจ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ รู้ไหมฮะที่เขาแบบแย่ๆจมูกไปเนี่ยเขาเอาไปทำยังไงต่อเนาะเดี๋ยวก็มาไขปริศนากันนะฮะ นะฮะวิธีการตรวจก็คือ ขั้นแรกนะคือเขาจะป้ายตัวอย่างจาก ด้านในโพรงจมูกเขาแหย่เข้าไปเนาะส่งไปยังห้อง ตรวจปฏิบัติการนะฮะอันที่สองก็คือสกัด RNA ของไวรัสและทำให้บริสุทธิ์นะฮะ ก็มันเป็นศัพท์ทางวิชาการเนาะ ก็พูดง่ายๆก็คือหาตัวสารพันธุกรรมของไวรัสนั่นนะฮะ คือสกัด RNA ของไวรัสมาปุ๊บ ก็มาเปลี่ยนแปลงมาเป็น DNA โดยใช้กระบวนการของใช้เอนไซม์เข้าไปเร่งนะฮะ ก็ใช้ reverse transcriptase นะฮะ เป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเปลี่ยน RNA ให้เป็น DNA อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เพิ่มปริมาณ DNA ด้วยกระบวนการ PCR นะฮะ ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันเขาเรียกเครื่อง PCR เครื่อง PCR เนาะ อย่างโรงพยาบาลขนาดประจำอำเภอในจังหวัดสุรินทร์นี้ก็มีแล้วนะฮะ ได้ยินมาจาก คนที่ทำงานที่นั่นนะฮะเขาเรียกว่ากระบวนการ polymerase chain reaction นะฮะ อาจจะตามชื่อก็อาจจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่นั่นเองนะฮะ เพื่อทำให้เกิดปริมาณ DNA มากขึ้น จนสามารถตรวจสอบ ได้นะฮะ ซึ่งประกอบด้วยกระบวนการผสม DNA ของไวรัสเข้ากับ primer นะฮะ ซึ่งมี ความจำเพาะต่อ DNA ของไวรัสนะฮะ จากนั้นเพิ่มและลดอุณหภูมิเป็นวงจรทำให้เกิดการคัดลอก DNA ของไวรัสเพิ่มขึ้น และเพิ่ม จำนวนเป็นล้านชุดเลยนะฮะ อันที่ 4 นะฮะ ข้อต่อไปก็คือทุกรอบของการเพิ่มและลดอุณหภูมิในกระบวนการของ PCR เนี่ย ปริมาณ DNA ที่ถูกคัดลอกจะเพิ่มขึ้นนะฮะ สีย้อมฟลูออเรสเซนต์จะจับกับ DNA จะทำให้เกิดการเรืองแสงนะฮะ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดปริมาณ DNA และไวรัสที่มีอยู่ในตัวอย่างนะฮะ ก็คือถ้ามีไวรัสน้อยเนาะ หรือไม่มีเลยมันก็อาจจะย้อมไม่ติดอะไรอย่างนี้นะฮะ สำหรับกระบวนการทดสอบที่ใช้ให้ผลบวกหรือลบนั้นสามารถดูได้จากการเรืองแสง ซึ่งเป็นตัวชี้บ่งบอกปริมาณของ DNA นะฮะ เมื่อมีการเรืองแสงที่มีค่าสูงกว่าเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยจะแปลผลการทดสอบว่าเป็นบวกนะฮะหรือพบไวรัสในตัวอย่าง ก็เหมือนอารมณ์แบบ พวกตรวจตั้งครภ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะขึ้น2ขีดก็ท้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้คือวัดจาก ปริมาณของการเรืองแสงด้วยแสงไฟนะฮะ ในทางตรงกันข้ามนะฮะเมื่อมีการเรืองแสงต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานจะแปลผลออกมาเป็นลบนะฮะหรือไม่พบไวรัสในตัวอย่างนั่นเองนะฮะ ผลสุดท้ายก็ออกมาเป็น report นะฮะเป็นกระดาษให้เราดูเนาะ ถ้ามันแบบ แพร่หลายเนาะถ้ากระบวนการนี้มันถูกย่อให้ง่ายขึ้นเนาะ เหมือนเป็นแบบ strip ตรวจตั้งครรภ์นี่คงดีมากๆเลยนะฮะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ